โชว์วันนี้กับโชว์พรุ่งนี้เนี่ยสมมุติว่าผมชอบมากผม
เหมือนกันฮะเราจะมี
มาทุกวันเนี่ย
นะฮะ
มันจะเป็นโชว์ที่แตกต่างหรือว่าโชว์ซ้ำเป็นช่วงๆ
ช่วงที่ผ่านมา6 เดือนเราเปลี่ยนโชว์ทีฮะ
มีพีเรียดมีพีเรียด
แต่
ช้าเนาะ
ก็แสดงว่า
ช้าเพราะว่าเราต้องการเราเสียดายฮะโอ้โหคิดมาตั้งนานสร้างมาตั้งนานปรากฏว่าคนดูยังไม่ได้ครอบคลุมเลยเราเปลี่ยนโชว์แล้วบางคนยังไม่ทันได้ดูเปลี่ยนโชว์ไปแล้ว
เอ๊ะคุณโชว์อะไรไม่เห็นเด็ดเลยอ่ะ
หมายความว่าไงฮะ
มีเด็ดมีโชว์เด็ดกว่านี้ไหมระดับโลกเลยมันต้องมีแบบเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์
โอ้โหขาโหดนี่แกท้าทายจริงๆครับ ว่าแต่มิสเตอร์ทักซิโดของเราจะมีกลทีเด็ดพิชิตใจขาโหดได้หรือไม่
ไหนๆขอมาอย่างนี้เหรอ
อยากดูโชว์
ขอมาอย่างนี้อยากดูใช่ไหมฮะ
คุณไม่มีการชาร์จนะ
อ่ะโอเคงั้นม่านปิดเลยฮะเดี๋ยวบังคับนิดนึงโอเค
อ๋อให้บ้านปิดโอ้มีบังคับโชว์ด้วย เหรอ
เมื่อกล้าขอมิสเตอร์ทักซิโดเขาก็จัดให้ครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามายากลชุดนี้จะเจ๋งขนาดไหน
ในระหว่างนั้นเนี่ยผมเห็นว่าอาจารย์ธัญวัฒน์เนี่ย รู้สึกว่า
อ๋อ นี่คุณแพ้ผม
เอาขนาดนี้เลยเหรอ
ยังไม่ได้ตัดสินเลยนะ
จะถามคำถามผมเยอะเกินไปนะฮะ
นี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรคุณเลยนะแค่ถามคุณเฉยๆบางทีคุณให้เงินผมแล้วคุณจะมาฆ่าผมเหรอคุณเอามีดมา
ไม่ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ผมให้อาจารย์เลือกไพ่โดยอาจารย์บอกว่าหยุด
หล่นไปภายนั้นนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับ
อาจารย์บอกว่าหยุดตรงไหนก็ได้นะฮะ
อ๋อยิบ
โอเคอยู่ตรงนี้นะอาจารย์ดูไปที่จุดโดนนะชูสูงๆให้คนอื่นดูด้วยเลยฮะ
เสียงดังจริง
สังเกตดีๆครับคุณทักซิโดเขาไม่ได้ดูด้วยนะครับว่าไพ่ที่อยู่ในมือขาโหดนั้นคือ7โพธิ์ดำ ว่าแต่แกจะโชว์อะไรเนี่ย
โอ้โหสับกันเลยฮะสับเลยฮะ
ผมอยู่ตรงนี้นะกวัดแกว่งมีดดาบระวังผมด้วยนะ
พอละผมขู่มากเลยนะเนี่ยเอามีดมาเนี่ย
ยังไงฮะ
โอเคฮะจำไพ่ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับแต่ผมจำไม่ได้ว่าดอกอะไรนะฮะ
ไม่เป็นไรฮะเพราะใบที่เสียบเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
จำได้ว่าเบอร์7แต่ไม่รู้โบดำผม
แค่โชว์ค่าเวลายังขนาดนี้แล้วโชว์หลังม่านจะขนาดไหนครับคุณผู้ชม
พร้อมนะฮะ
มาละผมนั่งดูด้วยละ VIP
ผมบอกได้เลยครับว่าคนชุดนี้ไม่ธรรมดาคุณผู้ชมจับตาดูดีๆนะครับ โอ้โหคนมุดออกมาจากกระเป๋าออกมาได้ยังไงครับเนี่ย เอาละครับถึงช่วงทีเด็ดกันแล้วห้ามกระพริบตาเด็ดขาดนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยพาขึ้นกันอย่างนี้เลยล่ะครับ โอ้โห สุดๆไปเลยครับมายากลชุดนี้
โอ้โห เอ้าทักซิโดถือว่าอันนี้เป็นไฮไลท์ไหมชุดนี้
จริงๆจะมีไฮไลท์อยู่อีกชุดหนึ่งนะซึ่งเรา
เป็นยังไงบ้าง จริงกว่านี้อีกเหรอ
ไม่อยากจะนำเสนอเราต้องรอผู้ชมทางบ้านเนี่ยฮะซื้อบัตรเข้ามาดูเอง
อ๋อคืออย่างนี้เวลานี้คุณทักซิโดพูดอยู่หลายๆครั้งเพราะวันนี้เราไม่ได้มาโชว์เรื่องราวของมายากลเราคุยเรื่องธุรกิจเพราะฉะนั้นหลายอย่างเนี่ยมันต้องมาดูกันที่นี่ไม่ใช่ว่าหวง
แล้วผมบอกได้อย่างชุดที่ผ่านมาอย่างสองชุดใหญ่ๆเนี่ยหาชมไม่ได้ในเอเชียนะฮะ
หรือก็ละมันเอาไปแล้วเปล่า เอาไปแล้วเขาเลิกไปแล้วใช่ไหมเขาเล่นไป20 ปีที่แล้ว
อาจารย์จำดาบใช่ไหม
อุปกรณ์มายากลของเราเนี่ยนะครับนี่คือปัญหาใหญ่ของนักแสดงนะครับ คุณสั่งซื้อมาจากต่างประเทศหรือว่าคุณผลิตขึ้นมาเองคิดเองเพราะคุณก็จบวิศวะมานะฮะเพราะผมรู้ว่าราคาแพงมากนะฮะอย่างตัวเนี้ยหลายแสนเลยนะครับอย่างตัวเนี้ย
อุปกรณ์ต่างๆเฮ้ยเก้าอี้เก่าๆเนี่ยนะ
นะฮะ ใช่
ส่วนใหญ่ก็จะทำขึ้นมาเองอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกฮะถ้าเกิดซื้อมาจากประเทศเขาเนี่ยโอ้ยแพงมากแล้วในเมื่อเราสามารถที่จะ
ต่างประเทศแพงมาก
คิดเองทำเองได้โดยที่ให้ผลที่ออกมาใกล้เคียงกันทำไมเราถึงต้องไปเสียเงิน
ซื้อ 100% หรือว่ามีต่างชาติของต่างประเทศด้วย
ชุดใหญ่ๆเนี่ยเป็นของที่เราทำเอง 100% ฮะ
โอ้
โอ้
แกะแบบมาใช่ไหมฮะ
โอ้
ผมเห็นด้วยก็คือเป็นการลดต้นทุนของทางโรงละครด้วยนะครับอันนี้นะฮะแล้วก็ผมดูแล้วก็ถือว่ามาตรฐานดีครับ
อ๋อ โอ้โห
นะฮะมาตรฐานดีครับ
เอาละเอาละ
นะฮะ
ขนาดสุดยอดนักมายากลอย่างคุณฟิลิปยังบอกว่ามาตรฐานดีเลยครับที่สำคัญพี่แกสร้างมาเองกับมือนะครับเนี่ย
250 บาทคุณฟิลิปหรือคุณนวัดก็ได้
ครับ
ที่นี่สำหรับคนไทยหรือ450 บาทสำหรับต่างชาติถ้าดูเทียบต่างประเทศราคาเขาต่างกับเราเยอะไหมฮะ
โอ้โหเราถูกกว่าเขาเยอะมากเลยฮะ
ของเขาหลักอะไรเนี่ยประมาณ
ก็เป็นหลักพันอัพอยู่แล้วฮะพูดถึง
ก็ 30-40 เหรียญนะอย่างน้อยๆก็พันกว่าบาท
ครับนะฮะ
ก็คุ้มค่าการโชว์ต่างๆที่เกิดขึ้น
พันกว่าบาท
ต้องถามนิดนึงปัจจุบันรอบนึงเนี่ยมีโชว์ทั้งหมดกี่ชิ้นครับกี่โชว์ครับ
มี
ก็ประมาณ10ชิ้นนะฮะแต่
10 ก้อน
10 ก้อนใหญ่ตะกี้นะ
ก้อนแรก 10ก้อนใหญ่แต่ก้อนแรกเนี่ยมันถี่ยิบเลยนะฮะก้อนแรกเป็นชุดเล็กๆที่เราแสดงถึง
ครับ
skill ของหรือความชำนาญของนักแสดงนะฮะซึ่งอันนั้นจะมีเป็นชุดต่อเนื่องหลากหลายชุดฮะมากกว่า30ชุดนะฮะใน
ก็ถ้าเรียกคร่าวๆก็ชุดหนึ่งประมาณ25 บาท
มีชุดใหญ่ชุดเล็กคละเคล้ากันไป
ถ้าผมตีความคุ้มอะฮะก็คือ 25 บาท
หาร
คุ้มฮะ
ขนาดคุณนวัดผู้ซึ่งเดินทางไปรอบโลกมาแล้วยังบอกว่าคุ้มเลยล่ะครับก็จะไม่ให้คุ้มได้ยังไงล่ะครับเพราะใน1ชั่วโมงเต็มคุณผู้ชมจะพบกับโชว์มายากลต่างๆกว่า30ชุดซึ่งจะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันก็คือส่วนแรกจะเป็นการโชว์มายากลระยะใกล้เช่นกลไพ่กลนกพิราบหรือกลห่วงเหล็กครับและส่วนที่2ก็คือมายากลระยะไกลหรือมายากลเวทีครับซึ่งโชว์แรกก็คือโชว์คนลอยที่ท่านผู้ชมเห็นไปแล้วเมื่อต้นรายการครับ นอกจากนี้ยังมีการโชว์เสกคน โชว์สลับตัวและอื่นๆอีกมากมายในราคาที่คุ้มสุดๆเลยล่ะครับ
อ้าวมาถึงเรื่องราวการเติบโตแล้วตะกี้ก็หลายๆท่านได้สอบถามไปนะฮะตอนนี้ในขณะนี้นี่นะฮะมียอดขายอยู่ 500,000 บาทต่อเดือน
โดยเฉลี่ยนะครับ
โดยเฉลี่ย 500,000 บาทต่อเดือนเป้าหมายระยะสั้นจะไปถึงไหนครับ
ก็ใน1ปีจะให้ยอดถึง1ล้านบาท
ต่อเดือน
ครับต่อเดือน
เอาระยะสั้นปีเดียวด้วยนะภายในปีหน้า
ระยะสั้นครับ
แค่ปีหน้าจะเสกยอดขายเป็น1 ล้านบาทต่อเดือนได้หรือไม่
เป้าหมายระยะยาวตั้งไว้ถึงขนาดไหนฮะ
ระยะยาวก็คงเป็นลักษณะของการขยายแต่อาจจะไม่ได้ขยายแค่เพียงตัวสถานที่นะฮะจะเป็นลักษณะของ Magic Land นะฮะที่เป็นมายากลครบวงจรถ้านึกภาพก็อาจจะคล้ายๆสวนสนุกอะไรเงี้ยแต่จริงแล้วเป็นการแหล่งรวมพิศวง
ถ้าเป็น Magic Land โอ้โหยิ่งใหญ่ไปเลย
โอ้โหจะสร้างเป็นเมจิกแลนด์ผมว่าขาโหดแกคงจะนึกภาพไม่ออกแน่นอนครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ช่วงหน้ามาดูกับตาครับว่ากลยุทธ์ของมิสเตอร์ทักซิโดจะตีแตกได้หรือไม่
เด็ดเด็ด SME ไลฟ์สไตล์แบรนด์คือแบรนด์ที่ถูกสร้างขึ้นให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของกลุ่มเป้าหมาย เพื่อมีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างจากแบรนด์อื่น ผู้บริโภคที่เลือกใช้ไลฟ์สไตล์แบรนด์เหล่านี้ จะเป็นผู้ที่มีความชื่นชอบเฉพาะตัว สังเกตได้จากกิจกรรม งานอดิเรก บุคลิก และการดำเนินชีวิต ทั้งนี้ผู้ประกอบการต้องแน่ใจว่าไลฟ์สไตล์ที่เลือกมาใช้ในการสร้างแบรนด์นั้น มีความเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ตัวอย่างเช่น ผู้บริโภคที่ชื่นชอบการเล่นกีฬา อาจพึงพอใจที่จะเลือกใช้เสื้อผ้าแบรนด์อุปกรณ์กีฬา เพื่อแสดงตัวตนว่าเป็นคนแข็งแรง และรักสุขภาพเป็นต้น ดังนั้นการที่ผู้ประกอบการนำเอาไลฟ์สไตล์หรืองานอดิเรกในชีวิตประจำวัน มาสร้างเป็นเอกลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ จะส่งเสริมให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นที่น่าสนใจของกลุ่มลูกค้าเป้าหมายมากยิ่งขึ้น